Good morning ตอนนี้เราอยู่ที่สโลเวเนียนะคะ ในฟาร์ม ไร่ไวน์ไร่องุ่น วันนี้ฝนตกทั้งวัน เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งก็ฝนตก วันนี้ก็ฝนตก ก็เลยกะว่าวันนี้คือวันฝนตก เพราะฉะนั้นเราจะ เดินทางให้ไกลหน่อย เราก็จะไปโครเอเชีย ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ไปเยอะๆ แต่อยากให้ทุกคนรู้ ว่าการเดินทางด้วยรถบ้าน มันก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของทุกคนได้เหมือนกัน ติดตามด้วยนะ ฟินกับกิมจู บาย
This salad I was ate
เจ้าของเอาสลัดที่เขาปลูกเองมาให้นะคะ ใหญ่มาก
March and then ooh,
งานงอกแล้วจ้า รถเสีย มาเสียอยู่กลางถนนตรงนี้เลย อันนี้ ยังโชคดีที่มี ศูนย์รถเฟียตอยู่แถวนี้ ก็เลย ให้เขามาลาก รถลากมาแล้วนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่ Now But it does still give warning. ขับ รถลากมาถึงศูนย์ซ่อมแล้วนะคะ ศูนย์ซ่อมก็แบบเล็กๆ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองเล็กๆเนาะ ขับรถมาถึงอู่ รถเสือกไม่มีปัญหาอะไรเลย อะไรวะ งงมากค่ะ คือตอน ที่เราขับลงเขามาคือเบรกคือแล้วมันกึกกึกกึกอย่างนี้เลยนะ แล้วไฟมันก็ขึ้น แต่พอมาถึงหมอก็หาย เดี๋ยวรอดูก่อนว่า ต้องให้เขาเช็คแหละ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ไปไม่ได้ เดี๋ยวขับต่อไปมัน ไปมีปัญหาที่อื่นก็ลำบากอีก Let's see นะคะ ตอนนี้รอช่างกินข้าวก่อน Hey, yeah, we are going again. <laughs> ได้เสียตังค์แล้วก็ไปได้ละ สรุปแล้วมันคือ software problems, some kind of software problem มีปัญหาเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ของรถเนาะ เหมือนกับ มันค่าอะไรมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วซอฟต์แวร์มันก็เลยเด้งอะไรเงี้ย นี่เขาก็ช่างเขาก็เอารถไปเช็คไปอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ใหม่แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเกียร์ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรที่warning light มันขึ้นนะเนาะ ประกันบอกว่าจ่ายแค่ค่าลากรถ ส่วนอื่นต้องจ่ายเองถ้าไม่ใช่เราไปแบบ รถชนอะไรอย่างเงี้ย
Israel says it's reopened the Kerem Shalom
Free pass.
นะ
crossing into Gaza
ไม่ใช่นี่ มันเป็น
to allow humanitarian aid.
border ของเขาเฉยๆ
Austria's Greens Party has rejected allegations, which it says amount to a smear campaign.
เราก็คิดว่าโครเอเชียจะไม่มีอะไรเนาะ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ข้ามมานี่คือ Amazing มาตลอดทางค่ะ อีก 550 เมตรจะถึงแคมป์ของเราแล้วนะคะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เกาะมันเป็นเกาะนี้ แบบ ใหญ่มากนะ ในเกาะนี้ตั้งแต่วิ่งมานี่30กว่าโลแล้วยังไม่หมดเลยค่ะ ว้าว look at that view จ้า ทุกคนถึงที่พักแล้วนะคะ แคมป์ที่โครเอเชีย อยู่บนเกาะเคริก นี่ไม่ธรรมดานะ ขอโทษ นี่ ทางลงไปทะเลจ้า นี่คือคืนละ35ยูโร คือมีทะเล ทุกคน เล่นน้ำได้นะเขาบอก Amazing มากเขาบอกเลย <laughs> เพิ่งถึงกันเลย เดี๋ยวไปตั้งแคมป์ก่อนจ้า